เวลาที่ไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมในหลักสูตร PDPA ให้กับหลายๆองค์กรที่ผ่านมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะชี้ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมเขาได้เห็นเลยก็คือ แนวการปฏิบัติในบางเรื่องเช่น แนวปฏิบัติในการขอ consent หรือขอความยินยอม จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่มีประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยระบุมาชัดเจน ถ้าไปเปิดดูตามกฎหมาย ตามกฎหมายก็จะเขียนว่าทั้งนี้ให้เป็นไปตามประกาศ ของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่กำหนดไว้ แปลว่าถ้ามีประกาศ ก็ดำเนินการตามนั้นถ้ามีประกาศเรื่องใดก็ดำเนินการที่ กฎหมายกำหนดนะครับประกาศก็เลยเป็นสิ่งที่จะต้องกำหนดถัดมาหลังจากที่ออกกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ มันยังไม่มีประกาศ ครบถ้วน ทุกๆเรื่องต้องเรียกว่าส่วนใหญ่เนี่ย ยังไม่มีประกาศ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าให้เราไปดู ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ consent เนี่ยมันยังไม่มีประกาศออกมาชัดเจน แปลว่า ในช่วงเวลานี้ ถ้าจะต้องไปเขียน ขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือไปเขียนแนวปฏิบัติในการขอถอนความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เราก็คงต้องไปศึกษาดูสักนิดนึงว่า องค์กรที่เขาทำเรื่องนี้ดีๆหรือวิทยากรหรือว่าที่ปรึกษาที่เขา ให้คำปรึกษากับท่านเนี่ยเขามีตัวอย่างเขามีแนวในเรื่องแบบนี้ไหมเพราะเนื่องจากมันยังไม่มีประกาศ ของ คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบอกมา แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้ท่านทำไง กฎหมายเขาไม่ได้เขียนไว้ซะหน่อยว่าการใดที่ยังไม่มีประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ระบุในรายละเอียดในเรื่องนั้นๆไว้เนี่ยองค์กรไม่ต้องทำเนี่ยเขาไม่ได้บอกเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้ไว้เลยนะครับดังนั้น ต้องเรียกเป็นภาษาบ้านๆว่าเราต้องกระเสือกกระสน ไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปอิชชูเรื่องต่างๆเหล่านี้ออกมานั่นเองนะครับ ใน อี พี นี้ก็จะคุยฟังว่า มันมีเรื่องอะไรบ้างเป็นตัวอย่างนะครับ จะจะไม่หยิบออกมาให้ดูทั้งหมดนะครับไม่เล่าให้ฟังทั้งหมด มันมีเยอะมากเอาเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญนะครับโดยอ้างอิงจาก การ สัมมนารับฟังความคิดเห็นโครงการจัดทำร่างกฎหมายลำดับรองภายใต้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับซึ่งเป็นเรื่องของ การที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาจะไปทำการรับฟังความคิดเห็นเพื่อจะไปออก กฎหมายลำดับรอง รวมทั้งประกาศต่างๆที่ กฎหมายกำหนดให้มี อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะผมขอยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ อย่างเช่น ประกาศ คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในเรื่อง การขอความยินยอมการถอนความยินยอมอย่างเงี้ย เขากำลังคุยกันอยู่นะฮะ ประกาศคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในเรื่องการเขียนการจัดทำ privacy notice หรือ ประกาศความเป็นส่วนตัว เขาก็ยังเขียนกันอยู่นะฮะ น่าจะยังพิจารณากันไม่เสร็จด้วยซ้ำไป เดิมทีเนี่ยกลุ่มต่างๆเนี่ยเขาก็จะ ทำการสัมมนารับฟังความคิดเห็นกันเนี่ยในช่วงเดือนกุมภามีนาแหละ แต่มันก็ติดโควิดไง ก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนไป หรือจะทำแบบออนไลน์ หรือจะยังไงหรือไม่นะครับ แต่ณวันนี้ดูจากเว็บไซต์ของ สำนักงาน กระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะครับ ยังไม่มี ยังไม่มีประกาศเหล่านี้ประกาศออกมานะครับ แต่จะเสร็จในระยะเวลาอันนานแค่ไหน อันนี้บอกไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกเหนือจากนี้ ข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวหรือ sensitive data เนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สิบสอง อย่าง ก็คงจะต้องมาพิจารณาต่อไปว่า มันจะมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ที่เป็น ข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวนะยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลเงินเดือนของพนักงานอย่างเงี้ยจะเป็นไหม หรือว่าประวัติการถูกลงโทษทางวินัยของพนักงานอย่างเงี้ย จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวหรือไม่เนี่ย อันนี้ต้องลองติดตามดูเพราะ มันก็จะมีประกาศของ คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยทยอยทยอยออกมาเป็นลำดับ มีอะไรบ้างเพิ่มเติม มี cross border data transfer หรือการส่งผ่านข้อมูลน่ะ ข้ามจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ต้องรอประกาศ ออกมาที่ชัดเจน แต่ย้ำว่า ไม่ได้ให้รออย่างเดียวนะฮะ คือท่านรอดู แต่ตอนนี้ท่านก็ต้องทำ อีกไม่นานเนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนา ท่านต้องมีอะไรต่างๆนี้อันนี้อยู่ในมืออยู่แล้ว เอาแล้วจะถามใคร ท่านก็ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญ ท่านก็ต้องไปหาผู้รู้แหละ เพื่อให้รู้ว่าไอ้ตกลง cross border data transfer เนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าท่านมีบริษัทแม่ที่อยู่ในสหภาพยุโรป เขามี จี ดี พี อาร์ บังคับอย่างเงี้ยก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นบริษัทไทยโดดๆเลยแบบเนี้ยท่านก็ต้องพึ่งพิงที่ปรึกษาเขาบ้างเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย เพราะเขาจะรู้เรื่องแบบนี้ดี เขาจะมีประสบการณ์นะครับ เรื่อง อาร์ โอ พี หรือการบันทึกรายการประมวลผลข้อมูล หรือว่าการประเมินผลกระทบ หรือที่เรียกว่า Data Protection Impact Assessment อย่างเงี้ย ก็ยังต้องรอดูประกาศ การประกาศการ รั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคล ไปให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ให้สคสทราบเนี่ย จะต้องทำอย่างไร ท่านก็ต้องรอประกาศ Security Measure ที่ท่านจะกำหนดคือมาตรการปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มันจะต้องมีรายละเอียดอะไรอย่างไรบ้างเนี่ย ท่านก็ต้องรอประกาศ แต่ตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำไป การ มี Data Protection Officer เป็นข้อความในกฎหมายแล้วแหละ ว่า องค์กรใดจะต้องมีบ้าง แต่คุณสมบัติของ Data Officer เป็นอย่างไรก็ยังต้องรอประกาศ จะต้องใช้ cert หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ใช้ cert อะไรก็ยังไม่มั่นใจ คุณสมบัติจะต้องจบอะไรก็รอประกาศต่อไปนะครับ กระบวนการในการร้องเรียน กระบวนการในการขอใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลตามสิทธิ์แปดอย่างเนี่ย ก็รอประกาศ เพราะยังไม่รู้รายละเอียด แต่ก็ไม่ได้ให้รอ อะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อน ส่วนมันจะสมบูรณ์หรือไม่เนี่ย อันเนี้ยมันจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อท่าน comply กับประกาศที่เขาจะบอกมาในอนาคตนั่นแหละนะครับ พอเห็นบ้างไหมครับว่า มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านจะต้องทำ อันนี้ที่หยิบมาให้ดูเนี่ย หยิบมาให้ฟังเนี่ย มันเป็นเรื่องแค่สิ่งที่เขาจะไปสัมมนารับฟังความคิดเห็น ในการจัดทำร่างกฎหมายลำดับรองให้สอดคล้องกับกฎหมาย PDPA เนี่ยแค่กลุ่มที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็แปลว่าในองค์กรของท่านตอนนี้ มันจำเป็นแล้วล่ะ ที่จะต้องมอบหมายใครสักคนหนึ่งมาคอยติดตามความเคลื่อนไหวของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ต้องคอยติดตามดูความเคลื่อนไหว ถ้าเขาประกาศออกมาปุ๊บ สมมติเขาประกาศเรื่อง complaint process ออกมา เขาประกาศเรื่องแนวทางการขอความยินยอมกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลออกมาเนี่ย ท่านก็จะได้มาปรับกับกระบวนการหรือ procedure ภายในขององค์กรของท่าน ถ้ามันยังไม่สอดคล้อง มันยังไม่ตรงไปตรงมา หรือบางเรื่องมันยังขัดกับหลักการหรือแนวทางที่เขาประกาศออกมา ท่านจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะการทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มันจึงเป็นแบบว่าเออเดี๋ยวค่อยทำก็แล้วกัน อีกสองสัปดาห์แล้วค่อยทำก็แล้วกัน มันไม่ทันนะฮะ เรื่องของเรื่องอะดังนั้นเริ่มต้นณวันนี้มันก็คงต้องลงมือทำอะไรบางอย่างออกไปเลยอะอย่างที่คุยให้ฟังในหลายๆ อี พี นะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องใดที่เป็นอัปเดต หรือมีเรื่องใดที่ที่มันเกี่ยวข้องจะมาคุยต่อยอดให้ฟังใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อย่าลืมติดตามเลยทีเดียวครับ